สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จะพาไปเบิ่งหวยรัฐบาลไทยของอาจารย์เซียนระยองค่ะพี่น้องชุดปลดหนี้ปลดปลดปลดเหลือแต่พี่น้องหลังจากแตกแล้วแตกอีกแตกตะบี้ตะบันอาจารย์ก็ส่งมาให้เหมือนเดิมในแนวทางนะคะค่ะซ้อเขียวก็อยากโทรสัมภาษณ์สดอาจารย์อยู่หรอกแต่ว่าอาจารย์ก็ส่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะในชุดปลดหนี้นะคะแล้วก็มีในชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะคะสองตัวแตกนะคะ ส่งท้ายล่างอย่างเดียวด้วยนะคะพี่น้อง มารอบแรกนี่มาบนมาล่างนะคะในชุดปลดหนี้ไปเลยนะคะแต่รอบสองนี่เน้นแบบ เจาะจะเลยนะคะในชุดปลดหนี้เน้นให้พี่น้องแบบ ฟันธงกันแหลกล้านเลยพี่น้องเอ้ยหางเดียวโคโลพี่น้องเอาล่องเบิงด้วยความการันตีนะคะจะอยู่ในคลิปเดียวเลยนะคะ โค้งเดียวนะคะ ในชุดปลดหนี้แบบสุดๆฟันธงมาเน้นๆส่งตัวเลขมาสองรอบค่ะพี่น้องรอบแรกอาจารย์ก็ส่งมา รอบสองอาจารย์ก็ส่งมาอีกด้วยความเน้นและความ ย้ำให้ดูว่ารอบแรกกับรอบสองมันไม่หนีเลยนะคะมั่นใจตัวนี้ล่ะว่าสันอาจารย์ว่าชุดปลดหนี้อย่าเอาโทรศัพท์เงินแสนนะพี่น้องว่าสันว่าเอาเงินล้านโลดว่าสันอาจารย์ว่าเนาะค่ะ อาจารย์ก็ เออมีอ่า สวนทุเรียนเด้อพี่น้องอยู่จังหวัดตากนะคะอยู่ตากนะคะ เอ่อ เป็นสวนทุเรียนแล้วก็เป็นจัดแคมปิ้งด้วยนะคะจัดแคมปิ้งที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะผลหมากรากไม้กินฟรีตัวเลาะมองนอนเล่นนั่นพี่น้องลองไปเที่ยวไปเล่นไปเยี่ยมไปยามอาจารย์พอเซียนระยองเด้อพี่น้องคะอ่าถ้าอยากได้เบอร์โทรก็ทักมาค่ะพี่น้องอาจารย์เซียนระยองนี่ใจดีมีน้ำใจค่ะพี่น้องที่บ่แม่นหน่อยๆไร่ได้ร้อยกว่าไร่พุ่นเด้อพี่น้องปลูกทุเรียนนี่อ่าเป็นสวนไว้ชับแคมปิ้งนะคะจัดแคมปิ้งให้กับพี่น้องเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจราคาเป็นกันเองค่ะติดต่อด้านหลังไมค์ได้นะคะ ค่ะอยู่ไสเสียนใดเดี๋ยวส่งให้นะคะเบอร์ตัวเลขเบอร์โทรแนวทางเนาะ มีทุกอย่างแนวทางก็บอกได้เน้นเอาจะๆไปเลยนะ มีหยังปรึกษาได้ค่ะผู้ใดเดินทางไปทางระยองหรือว่าลงทีมลงแดนลงทางก็โทรถามทางได้ค่ะพี่น้องอยากไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็ไปจัดแคมปิ้งที่ สวนระยองพ่อ สวนเซียนระยองได้เลยนะคะพี่น้องพอเซียนระยองนี่ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ได้ยินข่าวว่าตอนนี้อยากลงเป็น นักการเมืองแหละพี่น้องแล้วมันใส่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วล่ะก็ขอให้อาจารย์พอเซียนระยองสมความตั้งใจค่ะพี่น้อง เราเบื่อหน่าย ประเทศไทย อันใดกระเบียบประชาชนไปเบิดว่าสันเราก็เลยอยากไปเป็นนักการเมืองค่ะพี่น้องก็สนับสนุนกันเนาะถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆได้ดั่งใจว่าจริงๆนะคะ เราสิแจกครัวเรือนละล้านแต่พี่น้องเราบ่แจกด้วยซ้ำนี่เราแจกครัวเรือนละล้านค่ะเราบ่แจกบ้านละล้านนี่เราแจกครัวเรือนละล้านว่าซั่นว่าคันเป็นเราได้เป็นเนาะอ่าโอ้ยอยากให้เราเป็นเด้เนาะพี่น้อง <laughs> เราสิพัฒนาอย่างใหญ่เลยนะคะพี่น้อง อาจารย์ก็เว้ากล่าวมาเนาะอ่าเว้าจมมาทั้งหลายล่ะพี่น้องเอ้ยอาจารย์ก็ได้กดดันกับชีวิตประจำวันอ่า ค่าไฟเคยเสียหาร้อยเสียเป็นพันว่าซั่นค่าไฟเคยเสียเป็นพันเสียเป็นหมื่นเอาขึ้นไป ค่าไฟเสียร้อยเสียสี่ห้าร้อยบัดนี้อะเสียสิบบาทเศร้าบาทก็ขึ้นเป็นร้อยจังซี่มันก็หนักอยู่เด้เนาะพี่น้องสำหรับค่าใช้จ่ายทางในเมืองคนมันใส่ไฟฟ้าหลายเด้ อืม ใส่ที่ชีวิตติดประจำวันนี่ค่าแรงบ่ขึ้น แนวอื่นขึ้นเอาขึ้นเอานะแม่นว่าละมันก็เจ็บปวดเด้เนาะพี่น้องแล้วจะขึ้นเพื่ออะไรนักหนาใช่ไหมอ่า เป็นหยังคือบ่ขึ้นค่าแรงให้มื้อละห้าร้อยเนี่ยสั่นค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไปดิคนละห้าร้อยคุณขึ้นค่าน้ำค่าไฟได้คุณก็ขึ้นค่าแรงในแม่ละห่วย เพื่อเสียระยองเพิ่นก็มันใส่ตัวอันค่าไฟบ่ได้จ่ายนี่มือสองมือตัดแล้วห่วยปลดหม้อกันมันบ่แม่นเด้เนาะพี่น้องอ่า ไปได้ว่าก็เตือนกันได้แม่เนาะห่วยก็สิฟ้าวตัดอีหยังก็รอสามเดือนค่อยตัดก็ดีตัวเพิ่นหาเงินบ่ทันเนาะแม่นบ่พี่น้อง ก็ต้องให้ความช่วยเหลือกันบ้างจุนเจือกันบ้างไม่ใช่จะเอาท่าเดียวนะคะเออ เห็นว่าก็เรียกตนกันได้แม่เนาะ ค่ะ งวดนี้ อาจารย์พ่อนี่ เจ็บปวดอย่างแห้งค่ะพี่น้อง เลยถิ่มตัวเลขแนวทางไม่พี่น้องลงแบบจ้าจ้าจังๆเอาเงินล้านลดงวดนี้ว่าซั่น บ่ต้องใส่ดอกกระตา เอาสอบปุ๋ยใส่รถเงินว่าซั่น นะคะเออกันกระเป๋ามันก็น้อยว่าซั่นเอาถุงปุ๋ยมาใส่รถว่าซั่นกระตาก็น้อยโพดคือเก่าว่าซั่นว่าโอ้พ่อนี่ก็คักอีหลีค่ะพี่น้องเออตัวเลขแนวทางมาแบบมั่นใจแล้วก็ฟันธงเอาคักเอาเนี่ยค่ะพี่น้องอืมซ้อเขียวจะลงคลิปเดี๋ยวเลยนะคะโค้งแรกและโค้งสุดท้ายที่อาจารย์พ่อส่งมาด้วยความการันตีนะคะ ฟันธงให้เน้นๆหนักๆเลยนะคะพี่น้อง จับจูดทางเดียวพี่น้องเอ้ยเลขล่างก็ได้ บนเป็นบนล่างเป็นล่างตบท้ายยังมาตบจูดได้อีกเป็นเลขแนวทางแบบมั่นใจและฟันธงนะคะเออคุยกับพี่น้องมื้อนี้คุยม่วนดีนี่ได้แต่อยากหัวพอเสียเลยย่องค่ะพี่น้อง ค่ะเอาการการให้โอกาสคนก็ดีเหมือนกันนะคะพี่น้องอ่าการให้โอกาสนะคะไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนชั้นใดก็ตามนะคะคนที่อยู่กับเราก็ตามหรือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเราก็ตามนะคะการให้ความไว้วางใจเขานะคะเขาจะมีความชุ่มชื่นในจิตใจมีความมั่นใจในตัวเองแล้วมีความไว้วางใจให้เขาเขาก็จะทำงานให้เราดี ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับเรานะคะเพราะเขาได้รับความไว้วางใจก็เหมือนตัวเราเนี่ยแหละค่ะถ้าไปอยู่กับใครหรือว่าไปรู้จักกับใครเขาให้ความไว้วางใจเราสามารถเดินเข้าออกในบ้านเขาได้ หรือว่าไปเป็นลูกน้องใครเขาให้เราขึ้นไปในจุดนี้คนอื่นไม่เคยได้ขึ้นไปแต่เราได้ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันมีความภาคภูมิใจในตัวเรานะคะ ภูมิใจแล้วก็เฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้ดีที่สุดพร้อมให้สมกับที่ท่านไว้วางใจนะคะซ้อเขียวเป็นจังซี่คิดจังซี่ล่ะนะคะพี่น้องมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เฮามีพลังแล้วก็มีเป็นแรงผลักดันให้เราได้มี ความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมากับ บุคคลคนนั้นนะคะอ่าเพิ่นไว้วางใจเฮาเนาะแม่นบ่ล่ะอืม ขนาดร้านค้าร้านขายนี่ซ้อเขียวก็เคยรับว่างไว้วางใจกับเพื่อนบ้านนำกันที่กบินทร์บุรีนะคะ ซ้อเขียวเปิดร้านขายลาบจริงๆเพื่อนก็ ขายของข้างบ้าน ปล่อยซ้อเขียวขายเบิดเลยปล่อยไปเลยอันนี้คือความไว้วางใจกับเพื่อนน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนที่อยู่กบินนะคะเออปล่อยซ้อเขียวขายของให้เซยแล้วแต่อันใดเบิดเจ้าไปซื้อมากคุณนะ อยู่ผู้เดียวทั้งขายลาบขายก้อยพี่น้องเอ้ยแต่มันดีหลายพี่เพื่อนฝูงก็ได้พี่น้องไปหาเพื่อนฝูงทุกวันนี้ก็ยังได้อยู่นะคะพี่น้องเออ เว้าแล้วก็คิดฮอดอยู่เด้เนาะอืม อยู่กบินค่ะพี่น้องอยู่กบินเพื่อนเพื่อนกันนะคะน่ารักมากนะคะเอาอันนี้ก็ฝากไว้การให้โอกาสกันมันดีอย่างสิแหละพี่น้องความไว้วางใจกันความไว้วางใจกันอ่ะมันก็ดีอย่างนี้แหละนะคะการให้โอกาสก็ดีนะคะให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะอ่าทำผิดครั้งนี้ก็ให้โอกาสไปครั้งใหม่พิจารณาเจ้าของตักเตือนกันหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ตัดหางปล่อยวัดไปเลยนะคะการให้โอกาสยิ่งเหิมเกริมเราก็ต้องตัดหางทิ้งนะคะพี่น้องถ้าเขาทำดีทำแล้วบ่เห็นคุณค่าความดีเขาก็ปล่อยไปตัวแม่นบ่ซะจะไปให้อะไรนักหนาให้จนหมดเปลือกก็ไม่ไหวนะคะพี่น้องอ่ะเข้าไปติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนระยองดูคือวักคักวันเนี่ยแต่งวดนี่วันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนี่มันเป็นจังใดอาจารย์พอเซียนระยองนี่ก็ได้เนาะค่ะไปดูตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของพอเซียนระยองรัฐบาลไทยนะคะชุดปลดหนี้นะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะคะวิ่งบนนะคะมาในรอบแรกเลยนะคะเนี่ยอ่า วิ่งบนหกเม็ดเดียวจับคู่บนศูนย์หกเก้า หนึ่งหกเก้า หกเก้า เก้าหกค่ะพี่น้องป้าดตัวเลขแนวทางสามารถต่ำกันคักกันแน่แต่กับเลขสอดเจ้ากระไดเพื่อเลขมั่นใจคักปานนี้สิบ่แตกอยู่บ่ล่ะพี่น้องอืมแล้วก็ อาจารย์ยังเน้นให้หนึ่งหกเก้าแล้วก็หกเก้าอีกนะคะอ่าวิ่งล่างเก้าเม็ดเดียวนะคะจับคู่ให้เก้าสี่เก้าหกอ่าเก้าสี่สี่เก้า หกสี่สี่หกค่ะพี่น้องเบิ่งอาจารย์พอเซียนและย่องมานับมือก็ยิ่งฉลาดยิ่งเก่งมีวิชากาแข่งขึ้นพี่น้องเอาตัวเด็ดเด็ดเด่นเด่นเน้นเน้นมาให้เฮาเลยเนาะค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์ก็มีให้เฮาได้พิจารณาขนาดนี้แล้วจะตัดสินใจอีหยังให้มากมายพี่น้องอาจารย์ให้แบบมั่นใจขนาดนี้เอากระสอบใส่รถเงินมาสั่น เอาเซียนระยองให้มาในโค้งแรกชุดปลดหนี้ค่ะพี่น้องงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหวยรัฐบาลไทยนะคะวิ่งบนหกเม็ดเดียวจับคู่บนศูนย์หกเก้า หนึ่งหกเก้า สองตัวให้หกเก้าเก้าหกค่ะพี่น้องสามตัวอาจารย์เด่นให้บนหนึ่งหกเก้าแล้วก็สองตัวเด่นให้หกเก้ามาบนนะคะอืมส่วนตัวล่างวิ่งล่างมาเก้านะคะเก้าเม็ดเดียวจับคู่ล่างให้สองตัวได้เก้าสี่ สี่เก้า หกสี่ สี่หก เด่นไปที่เก้าสี่และเก้าและสี่เก้าค่ะพี่น้องอ่ะไปเบิ่งในโค้งสุดท้ายอาจารย์พ่อเซียนระยองให้มาแบบ จับจุดฟันธงแบบล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องให้ทิ้งท้ายทวนมาในโค้งสุดท้าย มาในลักษณะล่างเม็ดเดียวเลยพี่น้องนั่นตัวเลขจังไหนจังก้อยมาย่ำซ้ำกันคักกันแน่เอา อันเว้าก็เว้าเบิ่งใส่กันไปเบิ่งเลยรอบแรกกับรอบที่สองอาจารย์พ่อให้มานี่ถือว่าพ่อฟันธงแล้วนะ พ่อเน้นแบบสุดๆแล้วนะพี่น้องอ่าเนี่ยตัวเลขมาแบบใดอ่า คือมาแบบมั่นใจคักแน่แต่พี่น้องเนี่ยคู่กันไปเลยนะคะแคปหน้าจอพร้อมกันไปเลยค่ะพี่น้องอ่าในโค้งสุดท้ายนี้นะคะอาจารย์พ่อให้มานะคะเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนยังย้ำตัวเดิมคือวิ่งล่างเก้าเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็จับคู่ให้เก้าสี่ หกสี่เด่นไปที่เก้าสี่ด้วยนะคะพี่น้องนี่คือเลขอาจารย์พ่อเซียนระยองให้มาแบบเน้นๆฟันธงค่ะพี่น้องชอบก็จัดคัดกับพานแคปหน้าจอควบคู่กันไปได้เลยค่ะพี่น้องคะในหวยรัฐบาลไทยพ่อเซียนระยองนะคะ โค้งสุดท้ายมั่นใจฟันธงล่างเม็ดเดียวเก้าสี่ นะคะเก้าสี่เลยนะคะพี่น้องเอา เบิดสีเบ้าแล้วบาทนี้มั่นใจคักบาทนี้เบิดคำสีเบ้าได้พี่น้อง อืมพ่อเซียนระยองให้เฮาคักเฮาแน่จังใดไก่พี่น้องเอากระสอบมาใส่คือพ่อเซียนระยองว่าขอให้แตกปังๆนะคะเลขเก้าสี่นะคะพี่น้องชอบคักชอบแน่ชอบก็จัดคัดกับพานนะพี่น้องแคปหน้าจอเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะค่ะซอเขียวก็จะขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ